สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้อง กะสำหรับเมนูเฮามื้อนี้เนาะ หลักๆ ก็คือหมูครับ นี่หมูนี่คือนี่ซื้อมานี่คือขาหนึ่งครับ นี่ขาโตมัน ตัวนี้คือขาโตหมูครับ บ่าวโทนก็สิเอามาแล่ออก แล่ออกวันนี้นี่ นี่คือกระดูก กระดูกเขาเอิ้นกระดูกหยัง กระดูกสะบักมันบ่นี่ ใบพัดมันนี่ ใบพาย ตัวนี้ก็สิแล่เป็นเส้นครับ แล่เป็นเส้น นี่ เฮ็ดเป็นเส้นคือหมูสามชั้นน่ะนะ นี่ก็สิหมัก หมักเครื่อง หมักใส่เครื่องดีๆ แล้วบัดนี้เฮาก็สิเอาโอ่งออกมาครับ โอ่งอยู่ในบ้าน โอ่งที่บ่าวโทนเจาะดากไว้นะพี่น้อง เจาะดากไว้เพื่อที่สิใช้ไว้อบ อบหมู อบไก่ อบหยังกินน่ะนะพี่น้อง เป็นหมูอบโอ่ง แล้วก็สิเอาหมูตัวนี้อบโอ่งครับ เมนูหมู ส่วนตัวนี้ก็สิหั่นไว้ลวกครับนี่ ตัวนี้สิหั่นไว้ลวก สิเฮ็ดลวก เฮ็ดลาบ เฮ็ดเผา เฮ็ดย่าง เฮ็ดอบ ก็ว่ากันไปครับ เน้นๆ คือเมนูหมูครับ กินง่ายๆ เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ตามภาษาบ้านเฮา สดๆ ครับ ซื้อมาสดๆ หมูออกจากเขียงครับ สดๆ เลย ขาหนึ่ง จวดจาดฟาดบึ้มพี่น้อง มีแต่ม่วนไปหน้า มีแต่มันไปหน้า มีแต่รวยไปหน้าครับ กินแซ่บกินนัวกันครับ อ้าว รถนักเรียนมาแล้ว มาแล้ว รถนักเรียนรุ่นเก่า นั่น ปึ๊ดปึ๊ด อยู่ในรถคันนี้มีนักเรียนผู้หญิงคนหนึ่งพี่น้อง เป็นน้องรุ่นประมาณ ม.3 ม.4 นี่แหละ ป๊าด จักแม่นเพิ่นงาม จักแม่นเพิ่นขาว บ่าวโทนเกิดเร็วโพดครับ กินแกบถ่าก็บ่ทันแล้วปานนี้ ถ้าสิกินแกบถ่าก็คือสิช้าเกินไปครับ เกิดเร็วโพด อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวเราสิลุยกันต่อครับ เดี๋ยวค่อยมาพบกันใหม่ครับ เรียบร้อยพี่น้อง หอม เอือบแล้วปิดใส่ตู้ไว้ เปิดออกมาหอม ส่วนนี้ไว้ลวกครับ เนี่ย
กินขนม
ป๊าด เรียบร้อยครับพี่น้อง หมัก แล้วก็ตอนนี้ก็เตรียมโอ่งมาแล้วครับ นี่ โอ่งมาไว้อบครับ บ่ได้ใช้เป็นปีครับพี่น้อง เดี๋ยวสิล้างโอ่งก่อน โอ่งนี่บ่ได้ใช้เป็นปีครับ ใส่ลวดใส่หยังห้อยไว้ เดี๋ยวต้องหาตะขอมาห้อยครับ นี่เจาะดากไว้ เรียบร้อย แต่กี้อบกินดูครับ อยู่บ้านอบกินดู หลังๆ มาบ่ค่อยได้มีเวลา เมนูหมูอบโอ่ง ครับ เดี๋ยวไปล้างโอ่ง เอาน้ำมาล้างโอ่งก่อนครับ ล้างแล้วครับ พร้อม เนี่ย เราก็สิเอาเตาถ่านลงตั้ง ความร้อนมันก็สิระอุ เดี๋ยวเอาฝาโอ่งมาปิด เตาถ่านลงตั้ง ฝาโอ่งมาปิดบัดนี้ เดี๋ยวพาไปตามติดชีวิตหางเครื่องเมื่อคืนครับ หางเครื่องเมื่อคืนไปไส มาเป็นใช้ชีวิตปลูกผักครับ หลังจากเต้ยลาเมื่อคืนแล้ว
บ่ได้คิดครับ
คนละคนกับมื้อคืนเลยครับ มื้อคืนนั่นฝาแฝดเพิ่น
เอาขี้งัวก่อน
<laughs> มื้อคืนฝาแฝดเพิ่นครับ เพิ่นเป็นคน เพิ่นบ่กล้าเฮ็ดดอกครับเพิ่นนะ ป๊าด ดวงหนึ่งครึ้ม
แดดแฮงเลยมื้อนี้
บัดนี้แดดคัก โอ้ พอแต่เฮาเริ่มเฮ็ดเวียกมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ตอนแรกก็ทำท่า ไปๆ มาๆ ก็ โอ้ย เดี๋ยวไปหาตะขอมาห้อยหูหมูก่อน เบิ่ง บ่มีคนอยู่นำ <laughs> โอ้ย เขาหนีจากเหมือนเฮ็ดจั่งใดล่ะ ไปหาตะขอไสเนาะบาดนี้พี่น้องเอ้ย ไปหาซื้อลวด เดี๋ยวไปหาลวดอยู่ร้านค้าดีกว่า หาลวดดักหนูอยู่ร้านค้าดีกว่า คือเป็นตาสงสารแท้น้อ บักต่าวดุกดิกข่อย หือ คือเป็นตาสงสารแท้ลูก หือ เบิ่ง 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 บ่มีคนอยู่นำ เอา เอาเข้าไป เอาเข้าไป ตอนนี้กะ เช้านี้กะสิเฮ็ดลาบเทาครับ ป่นปลาทู ลาบเทา ลวกหมู แล้วกะอบโอ่งครับ เมนูเช้านี้ จัดเตรียมไว้ กินข้าวแล้วเฮาก็สิได้ไปธุระทางอื่นต่อเนาะครับเนาะ เบิ่ง ไหน ได้ล่ะ ไอ้ดิก เบิ่งพี่น้อง ย่างต่วมเตี้ยมต่วมเตี้ยม ยาพ่นก็หมดแล้ว ยากินก็เหลืออีกมื้อหนึ่ง หลังจากนี้เฮาก็สิไปหาหมออีกครับ เพราะว่าคอเพิ่นเซาแล้ว แต่ว่ายังหม่องอื่นเบิ่ง ดมอีหยังเดี๋ยวนี้ในมือนั่น มันมีหยังให้ดมคักแท้ เบิ่ง เบิ่ง พอดีมือหั่นหมูมาครับ แล้วล้าง ล้างซื่อๆ นะ บ่ทันได้ล้างซันไลต์นะ เพิ่นก็ได้กินครับ เบิ่ง <laughs> เอาดังสูบใส่เลยเด้ เวลาดมอะ <coughs> เวลาดมนี่เอาดังสูบใส่เลยเด้พี่น้อง ไอ้เต้าดุกดิก อากาศมื้อนี้คือสิฮ้อนจัดครับ เดี๋ยวสิเอาไอ้อันนี้ น้ำแข็งใส่กล่องโฟม แล้วเอาแผ่นรองเย็นแช่กล่องโฟมไว้ให้เพิ่นครับ เนี่ย เมื่อวานได้นอนแผ่นเย็นม่วนกุบ นอนเมบเอดเลดเลย สบายใจ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ที่ให้การสนับสนุนทีมงานรถตู้ ที่ให้การสนับสนุนครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับป้าวันเนี่ยเด้อพี่น้อง เปิดช่องใหม่ครับพี่น้อง ชื่อช่องว่าป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งครับ ป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ